สวัสดีครับทุกท่านนี้อยู่ใน Ford Focus นะครับผมปี สองพันแปด ตัว สี่ ประตูนะครับผมเครื่องเบนซิน ติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีด พร้อมประหยัดทางไกลนี่โลละบาทกว่าๆนะ ประหยัดมากคันนี้ผมทดสอบมาแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นรถ มือสองของจริงครับ รถคันนี้ในเล่มเนี่ย เจ้าของ มือที่สองนะครับผมซื้อไปก็เป็นมือที่สามนะส่วนมากจะ หลายเจ้าของแต่คันนี้เจ้าของยัง แค่มือที่สองแล้วก็ เป็นรถเดิมบางจริงไม่มีชนหนัก เนี่ยสังเกตที่หลังคาได้ เนี่ยมุมต่างๆทุกอย่าง คือเดิมหมดอะ แล้วขายราคานี่น่าตกใจครับผมดูราคาที่หัวคลิปได้เลย นะครับผม ที่ชื่อคลิปอะผมจะลงราคาไว้ให้นะผม เนี่ยก็รถรุ่นนี้นะผมอ่าผมจะอัปเดตให้ดู ว่ามันยังอยู่นะมันเป็นรถที่ขับดีมากเอกสารมีครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาด ภาษีหกแปดเนี่ยเดือนตุลาหกแปดนี่อีกสิบ สิบกว่าอีกสิบ เดือนนะผมยาวๆไปไม่ต้องทำอะไรเลย ก็จะมีตรงนี้ครับผมมีรอยนิดหน่อย เห็นว่าที่ผมชี้ให้ดู แต่รถคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับผม แล้วรถคันนี้อะไหล่ถูกมากนะครับซ่อมก็ถูกถ้าคุณไม่เจอช่างหลอกนะ อย่างเนี้ยรถคันนี้ถ้าจะเปิดฝากระโปรงหน้าต้องกุญแจไขใช่ไหมเนี่ยเปิดนี่กุญแจไข ถ้าไอตัวกุญแจไขพังเนี่ยเขาก็จะมีขายเป็นงานอลูมิเนียมนะใน Shopee อ่ะสองร้อยกว่าบาทเอง ถ้าจะเอางานพลาสติกเหมือนเดิมก็ประมาณห้าสิบกว่าบาท คือผมมองว่าอะไหล่รถรุ่นนี้มันถูกมากนะถูกสุดๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณไปเจอพวกไอ้พ่อค้าที่มันบวกราคาเวอร์มันก็จะแพงทุกยี่ห้อแหละ รถตอนออกใหม่เนี่ยราคาเนี่ยเกือบล้านนะครับผมเนี่ยได้ดิสเบรกสี่ล้อ ถ้าเป็นพวก Toyota City Vios เนี่ยยัง ยังเป็นข้างหลังเป็นดัมอยู่เลยนะอันนี้ดิสเบรกสี่ล้อขับดี อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกว่า Ford เนี่ยภายนอกเนี่ยก็ยังดูหรูหรานะคันเนี้ย ผมว่าข้างหลังสวยนะคันเนี้ยสี่ประตูเนี่ยดูดิ ยังดูไม่เก่าเลยนะผมสังเกตดู สีเดิมไม่เคยทำด้วยคันนี้ ประเด็นคือว่าข้อดีของ Ford เนี่ยนะเขา ในยุคนั้นเนี่ยเขาแข่งเทคโนโลยีก็คือ มีเกียร์ Tiptronic ให้แล้วนะผมถ้าเป็นพวกรถญี่ปุ่นก็จะมีแค่เกียร์ L เกียร์สองเกียร์ D อย่างนี้ครับอันนี้เนี่ยดูดิ N แล้วมา D แล้วก็สับขวาเนี่ยมาเป็น Tiptronic ได้ก็คือบวกลบเปลี่ยนเหมือนเกียร์ธรรมดาได้เลย นะครับก็ถือว่า เรื่องการขับขี่ใช้งานดีมากเก็บเสียงได้ดีกว่ารถญี่ปุ่นแน่นอนนี่รับประกันนะครับผมแล้วก็ แอร์เย็นครับคันนี้ ไม่ใช่เย็นธรรมดาสามารถปรับอุณหภูมิได้จริงคือฮีเตอร์ยังไม่ได้ตัดออกไปนะครับผมไอ้รถคันไหนที่ตัดฮีเตอร์ไปแล้วแอร์มันจะหนาวอย่างเดียวนั่นมันไม่ดีนะครับผม อันนี้คือสมบูรณ์ครับผมใครสนใจรถคันนี้ราคาถูกมาก เลขไมล์สามแสนนิดๆนะครับผมก็ รถมันใช้ดีครับใช้ ซ่อมบำรุงดูแลมาโดยตลอด กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมดแล้วก็ รีโมทใช้งานได้หมดนะครับผม Ford Focus นะครับผม อ่ะใครสนใจโทรเบอร์ที่ลงไว้ได้ขอบคุณมากสวัสดีครับ